มื้อนี้มาพบพ้อกันในรูปแบบของการไลฟ์สดนะครับเนาะพี่น้องครับ เสยผมจักหน่อยก่อน พอดีมื้อนี้อยู่สวนนะครับ เข้ามาในฟาร์มนะครับเบิ่งตายังบวมอยู่ อยากเป็นช่างครับ อยากเป็นช่างเชื่อมนะครับ เป็นไดครับ <laughs> ตาปูดนะครับผม ก็มื้อนี้มา เว้าพูดคุยกันนะครับ กับพี่น้องที่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้นี่กันพี่น้อง คนใดที่ อยู่ในกลุ่มนะครับ กลุ่มโซเชียลนะครับ จะเห็นกระแส ต่างๆนะครับ บางคนก็ มีแรงใจนะครับ บางคนก็รู้สึกท้อแท้ใจนะครับ บางคนกังวลใจนะครับ โดยเฉพาะ ผู้เลี้ยงหน้าใหม่นะครับ หรือพี่น้องที่ มีความคาดหวังว่านะครับ จะเข้ามาเลี้ยงเพื่อสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวนะครับ หรือว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวโทนี่ขอมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ฟังนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงแบบใดนะครับ ให้เกิดรายได้นะครับ ให้มี เงินเข้ามาแบบยั่งยืนนะครับ แล้วก็ไปช่วยเสริม เราได้นะครับ แล้วก็บ่เสียกำลังใจพร้อมนะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวหามุม หล่อๆก่อน โอ้ครับ เบิ่งสวนครับ สวนลำไยครับผม นะครับ เสียงสมุนมากนะครับ กับแก้มาหน่อย มาหน่อย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทิพย์ครับผมนะครับ วันนี้มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการเลี้ยงหอยครับ พอดีมีคำถามจากทางบ้านนะครับ คำถามจากทางบ้านเข้ามานะครับ เรื่องการเลี้ยงนะครับ ก็กระแสของการเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในส่วนของนะครับ ตลาด พ่อแม่พันธุ์นะครับ ตลาดพ่อแม่พันธุ์นะครับ จนถึงตลาดเนื้อนะครับ คันเพื่อนๆนะครับ พี่น้องอยากเลี้ยงนะครับ อยากเลี้ยงให้ คิดว่าแบบเอาแท้แบบยั่งยืน ก็คือวางแผนส่งต่อถึงตลาดเนื้อนะครับเฮ็ดจั่งใดจะส่งต่อถึงตลาดเนื้อได้นะครับ ก็คือในเรื่องของปริมาณนะครับ ปริมาณนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลี้ยงนะครับ ก็ควรจะมีจำนวนที่มากพอนะครับ มีปริมาณที่มากพอนะครับ มื้อนี้เห็นโพสต์บางท่านนะครับ ใน ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงนะครับ ก็ตีคร่าวๆเพิ่นว่า ตันละ 150,000 ว่าซั่น <laughs> ตันละ 150,000 ตันละ 150,000 ก็ไปหารเบิ่งแล้วก็ประมาณโลละ100กว่าบาท โลละ150นะครับ ดีงามแม่นบ่ครับ แม่นบ่เนาะ ราคานี่คือดี แต่ว่า คือเฮ็ดจั่งใดสิได้เป็นตันปานนั้นก็คือเรื่องของจำนวนนะครับ ถ้าตัวเลขเรามองว่ามันอาจจะเยอะ แต่ว่าคันเราเลี้ยงแบบเอาจริงเอาจังเนาะ นะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งนะครับ หนึ่งสินค้าที่น่าสนใจนะครับ เอ้ย หาแสงงามๆก่อนนะครับ นะครับผมส่วนในเรื่องของตลาดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แน่นอนครับพี่น้องที่เคย มาอุดหนุนมา สั่งไข่สั่ง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปจากบ่าวโทนี่นะครับก็จะมีในรุ่นของไซส์เล็กนะครับมีรุ่น1บาท3บาท5บาทนะครับไปถึงรุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เป็นตัว15บาท20บาทนั่นคือในรุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับบางคนก็ยัง บ่มั่นใจในเรื่องของการขายว่าราคามันไปได้จริงหรือนะครับราคามันไปได้จริงหรือนะครับ ก็ให้เฮาคิดครับ ให้คิดถึงวันที่เราซื้อเข้ามาครับเราซื้อเข้ามาในราคา ประมาณไหนนะครับ ช่วงแรกๆหรือว่าถ้าเราพอมีกำลังก็ขายกลับในช่วงในราคานั้นนะครับบางคนอาจจะซื้อมาแพงนะครับ ซื้อมาแพงซื้อมาถูกนะครับราคาก็ ถัวเฉลี่ยกันไปนะครับอยู่ที่กำลังของเราในการขายพร้อมนะครับหรือเราคิดว่าเราเลี้ยงเองนะครับเลี้ยงเองนะครับ ดูจากระยะเวลา ต้นทุนแล้วนะครับสามารถแบ่งปันได้ใน ราคาเท่าไหร่เราก็แบ่งปันกับพี่น้องเราไปนะครับ แล้วก็อนาคตในเรื่องของตลาดเนื้อนี่มาแน่นอนนะครับหลายท่านที่ยังบ่เคยชิมผมแนะนำให้ลองชิมนะครับ หอยเชอรี่สีทองเหตุใดนะครับ ราคาถึงแพงนะครับแพงแพงมาก แพง เหมือน แพงกว่าเนื้องัว เนื้อวัว300กว่าบาท หอยแพงกว่า <laughs> หอยแพงกว่านะครับ ก็เห็นเพื่อนๆนะครับขออนุญาตแชร์จากที่เห็นมาก็คือบางท่านที่ทำเป็นแบบธุรกิจแบบ แกะหัวส่งนะครับก็คือต้มแล้วก็แกะหัวนะครับ แล้วก็แพ็คเป็นสุญญากาศนะครับแพ็คสุญญากาศแบบแช่แข็งนะครับ1กิโลนะครับแพ็ค1กิโลเนี่ยแบบสุญญากาศสามารถเก็บได้ในห้องเย็นเป็นเดือนเนี่ยก็ ที่500บาทนะครับนี่คือราคาแกะหัวเด้อพี่น้องเนาะ คือถ้าผู้บริโภคนี่ซื้อไปแล้วก็สามารถ เอาไปทำอาหารได้เลยนะครับเอาไปทำอาหารได้เลยนะครับนี่ราคา ก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงนะครับว่าเราวางแผนแบบใดนะครับวางแผนเราจะขยายตลาดของตัวเองยังไงนะครับ เราจะเลี้ยงเล็กๆน้อยๆเหมือนบ่าวโทนี่นี่ <laughs> เลี้ยงเฮ็ดคลิปจั่งซี้ <laughs> เลี้ยงเฮ็ดคลิป แล้วก็แบ่งในราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับมีคนมาถามซื้อว่าขอซื้อไป ต้มแกล้มเหล้าแหน่เนาะโอ๊ยเจ้ากล้าซื้อบ่ล่ะโลละ500ไปแกล้มเหล้า <laughs> มันก็ขายบ่ได้แม่นบ่ครับคันเขาสิซื้อไปแกล้มเหล้า มันก็ขายบ่ได้เนาะโลละ500เขาจะกล้าซื้อไปกินบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะครับ เราก็ต้องบอกให้เขาเข้าใจว่าทำไมถึงแพงเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงของ ตลาดสายพันธุ์นะครับตลาดพ่อแม่พันธุ์ส่วนคนที่เขามีกำลังในเรื่องของการเลี้ยงเป็นบ่อเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เอามาแกะหัวขายนั่นก็คือในเรื่องของความสามารถเขานะครับของเรานี่เราก็ทำตลาดในส่วนของเราไปนะครับ ยังมีคนที่ยังไม่รู้ข้อมูลนี้ยังมีคนที่ยังไม่เข้าใจ อีกเยอะและยังมีคนที่ยังไม่ได้ลองชิมอีกเยอะนะครับผม เราก็ ประมาณการแบบมองภาพรวมง่ายๆครับหอยมันเป็นอาหารเนาะมันเลี้ยง แล้วมันมีอายุขัยของมันแล้วก็อายุคือซื้อไปกินแป๊บเดียวก็เบิดครับ ซื้อไปกินแป๊บเดียวก็หมดอยู่ที่ว่าใครจะมีกำลังในการเลี้ยง แล้วก็มีความสามารถในการเลี้ยงให้รอดให้โตแล้วก็ถึงขั้นไปสู่ตลาดเนื้อได้นะครับนั่นคืออีกหนึ่งช่องทางนะครับเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับที่กำลังเลี้ยงนะครับเนาะอันดับแรกถ้าเรายังไม่ได้ถึงขั้นที่จะลงทุนเป็นธุรกิจใหญ่ก็ ลองเลี้ยงกินเองเบิ่งครับ ลองเลี้ยงกินเองเบิ่งนะครับ ผมเคยบอกสู่ฟังหลายคลิปว่ามีนักชิมที่เขาชอบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่แมวเหมียวนะครับแหมขอบคุณครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วงนี้ไม่ยังหรอกครับ ขี้คร้านถ่ายคลิป <laughs> ก็เลยมาไลฟ์สดเว้าสู่ฟังกันซะเลยนะครับว่ามีเพิ่น ทางบ้านเพิ่นถามเข้ามานะครับเนาะก็อยากบอกเป็นกำลังใจให้คนที่กำลัง คิดว่าจะเลี้ยงนะครับแบบใดดีนะโอ้อยู่คอกงัวครับคอกงัวงัวนอน วัวนอนเวียนอยู่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็คือเรื่องของตลาดสายพันธุ์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือตลาดสวยงาม นะครับ ร้อนบ่อ เมื่อเช้าลมแรงมากนะครับขอนแก่นลมแรงแล้วก็ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับแล้วก็ตอนนี้แดดเปรี้ยงๆอยู่ครับแดดเปรี้ยงๆแดดเปรี้ยงๆนะครับ แดดเปรี้ยงๆเห็นว่าหน้าดำหน้าแหล่เบิดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณสุดานะครับ ขอบคุณนะครับที่ ผู้ใดที่เป็น FC นะครับของหอยเชอรี่สีทองหรือว่าท่านที่กำลังเลี้ยงอยู่ถ้ารับชมอยู่ก็สอบถามเข้ามาครับสอบถามในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับสอบถามมาแลกเปลี่ยนแชร์กันนะครับ ก็สำหรับของบ่าวโทนี่เองนะครับผมบ่ได้ หนึ่งคือผมไม่ได้ไปโพสต์ขายใน Facebook นะครับ ผมบอกไว้ก่อน บางกลุ่มที่เขาซื้อขายกันใน Facebook นี่มีก็คือเขามีการทำบัตรสมาชิกเนาะ นะครับเขาเสีย100 บาทผมขี้คร้านเสียเงิน <laughs> ผมก็เลยไม่ทำบัตรสมาชิกนะครับ ผมก็เลยไม่ทำบัตรสมาชิกในการซื้อขายในกลุ่มเพราะว่าผมมองว่าผมคง ไม่ได้ ไปขายแบบ ขนาดนั้นนะครับก็เลยเพื่อหนึ่งเพื่อทำเพื่อ เลี้ยงกินเองทำเพื่อเรียนรู้นะครับ แล้วก็แบ่งปันนะครับ ถึงกับ บ่ได้ถึงขั้นต้องไปสมัครสมาชิกการขายนะครับ เพราะว่าเรามีช่องทางในการขายอีกเยอะแยะมากนะครับ แพลตฟอร์มไม่ใช่มีแค่ Facebook นะครับ มี Instagram มี LINE นะครับ มี TikTok โดยเฉพาะ TikTok นะครับ เพื่อนๆ หลายท่านที่เล่น TikTok ก็สามารถ เอาหอยเชอรี่ไปขายที่ TikTok ได้นะครับ หรือว่าบางคนที่มีความสามารถมากกว่านั้นครับ เปิดร้าน ที่ Lazada นะครับ เปิดร้านที่ Shopee ได้กำลังเริ่มเลี้ยง อยากหัดเลี้ยงค่ะ อ๋อ ยินดีครับ ยินดี มีหยังกะ สอบถามได้นะครับ Facebook ก็ Tony Buriram นะครับ ชื่อเหมือนช่อง YouTube เลยนะครับ ในส่วนของบ่าวโทนี่กับผมถือว่าการตลาดของผมยังแคบอยู่นะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าแคบอยู่ เพราะว่า ยังไม่ได้ไปเปิดตลาด นะใกล้บ้านนี่เนื่องจากไม่กล้าเปิดตลาดเยอะเพราะว่าหนึ่งคือผมไม่มีของครับ <laughs> ผมไม่มีของนะครับ ก็คือสินค้าเรามีไม่เยอะนะครับ ซึ่ง ในปัญหานี้ก็ย้อนกลับไปถามเพื่อนๆนะครับ ที่ผมเคยถามเริ่มแรก คนชอบถามว่าเลี้ยงแล้วสิไปขายไสเพิ่นบ่นะครับ เพิ่นก็บอกว่า บ่ต้องคิดตอนขาย ขอให้เลี้ยงให้โตก่อน ขอให้เลี้ยงให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ นี่คือหลายท่านที่ ชอบพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ทางนั้นเป็นจั่งใดน้อ ฮ้อนแรงคือศรีเกษบ่นะครับ แดดกำลังมาแล้วครับเบิ่งเหงื่อ เอ้า ปินไปตีมันทำไม
ไม่ไม่ใช่ใส่จักรยานผม
เอา โอ้ย ตายแล้วลูกก็ได้ โอ้ ตายแล้ว หอยเชอรี่แล้วสิตื่น ไม่ตีมัน ไม่เอา ไม่ตีมันเอาไปล้าง สายยางก็มีตรงนั้น โอ้ หมาเหี่ยวใส่รถบัดนี้ ตีหมาบัดนี้ ตกใจเบิด นะครับพี่น้องครับ ผมลืมเลยสิบอกหยัง <laughs> ตกใจเสียงหมา ว่าแล้วก็สิไป เอา น้ำออกจากบ่อก่อนนะครับ พอดีเติมน้ำในบ่อหอยไว้นะครับ เดือนเบิด มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ตกใจ แล้ว พามาดู โอ้ น้ำเต็ม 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 น้ำเต็มบ่อแล้วครับ นี่ครับนี่ก็ยังเลี้ยงคือเก่าครับพี่น้องพี่ สาวทิพย์พอดี สุดา สะอาด ทักทายจากพี่ทิพย์นะครับผม เห็นบ่ตกใจว่าฮอดไสแล้วเมื่อกี้นี่ ว่าฮอดไสพูดถึงในเรื่องของการเลี้ยง ให้มีจำนวนนะครับเนาะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ นี่ผมมี 3-4 บ่อก็ พอถึงยามขายอีหลีนะครับ เพิ่นก็มาเหมาไปจั่งซี้นะครับ นี่พอมาครั้งหนึ่ง ทีละ500ทีละ300จั่งซี้ นะครับ ตอนแรกคิดว่าตัวเองมีเยอะนะครับ พอมีคนรู้จักพอได้ขายแท้ๆก็แป๊บเดียวหมดครับหมดอาดลาดอีหลีพี่น้องเบิ่ง เกลี้ยง ใหญ่บ่ทันครับ ใหญ่ไม่ทันนะครับนี่อันนี้ก็ไปเอาผักตบชะแวโอ้ยผักตบชวานะครับ มาเสริมนะครับ นี่นะครับต้นทุนเฮา มีแต่แรงนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ นี่ครับนี่ มา อันนี้เป็นสนิมนะครับนี่สนิมก็กินดีครับ กินดีคุณ เอาลงในวันเดียวก็ ไข่แล้วนะครับไข่แล้ว นี่ครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ คันมีคนถามว่าเลี้ยงแล้วขายไสก็ เหมือนผมก็สิตอบเหมือนกับคนที่เพิ่นเคยตอบให้ผมฟังก็คือเลี้ยงให้มันได้หลายๆซะก่อนนะครับ <laughs> คันบ่รู้หม้องขายอีหลีนะครับก็หนึ่งขายหน้าบ้านครับ หรือว่าเอาไว้รับแขกนะครับเนาะเอาไว้รับแขกนะ ร้านหมูปิ้งนะครับร้านหมูปิ้ง ที่เขาหมูปิ้งนมสดนะครับที่เขาปิ้งขายเนี่ยเขาก็มาติดต่อนะครับ มาติดต่อแล้วก็มาจองไว้นะครับผมก็เฮ็ดให้เขาบ่ได้เขาอยากเอาไปเสียบไม้ขายพี่น้อง เพิ่นอยากเอาไปเสียบไม้ขายเพราะว่าเพิ่นมาซิมแล้วเพิ่นแซ่บหลายนะครับ เพิ่นมาซิมแล้วเพิ่นแซ่บหลายเพิ่นอยากได้หลายๆนะครับเพราะว่าเขาอยากให้มีของ ส่งทุกวันเขาจะได้ขายทุกวันแบบนี้ครับ น้องโทนี่เตรียมบ่อในสวนต้องเตรียมยังไงใส่อะไรบ้างที่บ้านเป็นน้ำบาดาล น้ำบาดาลนะครับ ถ้ามีผักตบเน้นผักตบเลยครับผักตบ เอาน้ำใส่บ่อแล้วก็เอาผักตบไปปล่อยครับ เอาผักตบไปปล่อย ผักตบจะช่วยบำบัดน้ำให้เรานะครับเอาผักตบไปปล่อยไป สัก ถ้าน้ำไม่เค็มนะครับ ถ้าน้ำไม่เค็มนี่ก็ 2-3 วันก็ได้แล้วครับของผมเป็นน้ำบาดาลเหมือนกันครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบ่อบาดาล เป็นน้ำใต้ดินแต่ของผมไม่เค็มนะครับ ผมไม่พักน้ำนะครับ เพราะว่าที่นี่ผมก็ไม่พัก นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไปบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องหอยตายนะครับ เพราะว่า นี่ครับ บ่อน้ำใต้ดินนะครับ นี่คือบ่อน้ำที่ผมใช้เลี้ยงนะครับ บ่อน้ำที่ใช้เลี้ยงก็คือบ่อนี้นี่เองนะครับนี่ ดูดขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอาไปใส่บ่อได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ ดูดขึ้นมาก็ ใส่บ่อได้เลย โอ้ย เบิ่งลูกก็ได้ ไล่ไก่อีกแล้ว ไล่เฮ็ดหยัง โอ้ย เนาะ จักแม่นแนวใด มันม่วนหลายไล่ไก่นี่ อันนี้พอดีน้ำมันเต็มแล้ว นะครับ เอาหดบักม่วงต่อไป นี่นะครับ อันนี้ คือเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วนะครับ ความผิดพลาด อย่าเอาแหนเป็ดเลี้ยงกับแหนแดงเด้อพี่น้อง <laughs> แหนเป็ดยึดพื้นที่แหนแดงนะครับ อันนี้ยังโชคดี อันนี้ยังโชคดีที่เหลืออยู่ แต่ก็ยังมีแหนเป็ดก็เริ่มมาปนนะครับ ไม่ดีนะครับ ไม่ดี เพราะว่าแหนเป็ดมันจะแย่งพื้นที่แหนแดงเราหมดเลยนะครับ เหลือพอเหลือแหนแดงอยู่ครับ นี่ก็แหนเป็ดครับแหนเป็ด กินพื้นที่ให้หมดแล้ว นะครับ อันนี้อ้าวลูกหอยขึ้นมาแล้ว นี่ครับ อันนี้ลูกหอยบ่อนี้ มันเป็นบ่อแหนแดงเก่านะครับ ผมเตรียมบ่อด้วยการเอา แหนแดงมาเลี้ยงก่อนนะครับ พอเลี้ยงแหนแดงเต็มกะละมังปุ๊บ เวลาไข่ แตกตัวมาเขาก็มาเคาะลงเลยครับ นี่ แหนแดงเต็มกะละมังแบบนี้ครับพอไข่มันแตกเขาก็เอาไข่มาลงได้เลยครับ เอาไข่มาลงได้เลยนะครับ สบายเลย แบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเดือนหนึ่งสบายนะครับ เลี้ยงจนกว่าแหนแดงจะถูกกินหมดนะครับ พอแหนแดงถูกกินหมดนะครับ หอยจะได้ไซส์ประมาณนิ้วก้อยพอดี ได้มันนิ้วก้อยพอดีนะครับ นี่บ่ออนุบาลเรา นี่แหละครับ เหลือแต่ไส้นี่แหละครับ เลี้ยงกี่เดือนประมาณ4 เดือนครับ4 เดือนถึงจะเป็นไซส์ที่พอขาย อันนี้ประมาณเดือนครึ่งครับนี่เดือน ครึ่ง ขออนุญาตไปเตรียมร่มให้น้องหอยก่อนนะคะ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ นี่ อันนี้เดือนครึ่งในประมาณเท่านี้ครับ ไซส์ประมาณนิ้วก้อย นิ้วโป้ <laughs> ไซส์ประมาณเกือบเท่านิ้วโป้นะครับ นี่แล้วก็เมื่อเช้าเอามาเคาะลงอีกนะครับนี่ เกาะเต็มอยู่นี่ นี่นะครับ อันนี้เราก็สร้างบรรยากาศนะครับ สร้างบรรยากาศ ให้น้องหอยของเรานะครับ หอยเราจะได้สดชื่นนะครับ หอยจะได้ชุ่มชื้นนะครับ โอ้นะครับ หอยสีทองนะครับ แล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มา ส่ำนี้แหละครับ บ่ได้เปิดโคให้เบิ่งดอก เพราะว่า โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งแบตเบิดนะครับ มันต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งเปิดโฆษณาเนาะ บ่เป็นหยังดอก ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่มาให้กำลังใจบ่าว Tony Buriram นะครับ ความสุขจะได้ เอ้ย บ่แม่น <laughs> ความเจ็บอย่าได้ <laughs> บ่แม่นความสุขอย่าได้ว่าซั่น ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี โอ้ยเนาะ ขออภัยหลายๆ ผิดพลาดในบางลีลา เฮ้ย ฝากติดตามแหน่เด้อผู้ใดมาเจออย่าลืมกดไลค์ พร้อมส่งกำลังใจ ฝากกดไลค์ให้ผมแหน่เด้อ เกษตรปลดหนี้กับผู้บ่าวโทนี่มาแล้วเด้อ ให้มาฮอดให้แวะก่อนเด้อ จอดก่อนเด้อ ให้แวะชมก่อน ขอบคุณครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อพี่น้องส่ำนี้เด้อครับ นี่นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่อยากจะลองเลี้ยงนะครับ อยากจะลองเลี้ยงนะครับเนาะ กินดีเพิ่น โอ้ เพิ่นได้ห่ม เพิ่นได้ห่ม ได้อยู่ห่มนะครับ น้ำ ถ้าน้ำไม่เสีย ไม่ต้องใส่ EM ก็ได้ครับ ถ้าน้ำไม่เสีย ของผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ อาศัยเปลี่ยนน้ำบ่อย 3 วันเปลี่ยนทีนึงนะครับ นี่ ดูครับ ชุดนี้จะสีทองนะครับ สีทอง ดูไข่ ดูไข่ โอ้ ไข่มันได้เก็บอยู่นี่ ไข่เต็มอักลากเลยครับนี่ ชุดนี้พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์สีทอง พี่เปียน ไม่เอา โอ้ย ดูกระได ไล่ได้ไกล นี่แหละครับผม โอเคครับ พบพ้อกันใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้จะไปร้องเพลงอยู่ อันนั้นอยู่บ้านนั้นอยู่ ยังก็ หยุดไว้อยู่ครับมื้อนี้ จะไปร้องเพลงอยู่ยุดไว้เนาะ Y6 นะครับ Y6 ผู้ใดว่างก็ไปเชียร์กันนะครับ ไปร้องซอยเพิ่น พอดี เห็นเวทีว่าง ดึงตำแหน่งก็เลยไปเสียบ เสียบแบบ ไม่ได้บอกผู้ใดหรอก เสียบข้อล่อคาเกเรไว้นั่นแหละ <laughs> โอเค พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณจากใจน้องคนนี้ Tony Buriram พี่ปินไม่ไล่ไม่ไล่ โอ้ยลูกบอกยากโอเคครับผม บ๊ายบายครับ ให้ลูกกัน ลูกไล่ได้ไกล